ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตรวจเช็คคัทเอาท์ไฟบ้านนะครับ พอดีมีคัทเอาท์ไฟ ที่บ้านนะครับ มีไฟเข้าแต่ไม่จ่ายไฟออกนะครับ ก็เลยจะมาสอนวิธีการตรวจเช็คคัทเอาท์นะครับ แบบง่ายๆสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คัทเอาท์ตัวนี้นะครับเป็น คัทเอาท์ที่ใช้กับไฟ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ขนาด สี่สิบห้า แอมป์นะครับ เราต้องมีอุปกรณ์ตรวจเช็คที่เรียกว่ามัลติมิเตอร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องปรับ มัลติมิเตอร์นะครับ ไปที่ตำแหน่ง bus นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเราเอาขั้วสองขั้วมาแตะกันนะครับ มันจะมีเสียงครับ เราตรวจเช็คคัทเอาท์กันเลยครับ ก่อนอื่นเราเอาเข้าลงก่อนนะครับ แล้วก็ตรวจดู จำขั้วดูนะครับ อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเอาเข้าลงนะครับแล้วเรา จำขั้วดูแล้วไม่ต่อวงจรถึงกันเป็นปกตินะครับ ทีนี้เรามาเอาเข้าขึ้นนะครับ แล้วก็วัดขั้วดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่มีเสียงนะครับ ขั้วนี้ไม่มีเสียง อ่าขั้วนี้มีครับ ปกตินะครับ ถ้าเป็นคัทเอาท์ที่ดีนะครับ เวลาเราเอาคัทเอาท์ขึ้น แล้วมาวัดขั้วแบบนี้ต้องมีเสียงนะครับ ต้องมีเสียงทั้งสองขั้ว มันถึงจะ วงจรมันถึงจะต่อถึงกันนะครับ มันถึงจะใช้งานได้ อันนี้ดีอยู่ขั้วเดียวครับ อีกขั้วหนึ่งเสียนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ใช้งานไม่ได้นะครับ เข้าตัวนี้เสียนะครับ